สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็อากาศประมาณ-13นะ หนาวครับผม พอดีจอดเดี๋ยวว่าจะเช็คถังน้ำมันหน่อยนะว่าผมใส่น้ำยาไปนะตอนนี้อากาศ-13ค่อนข้างเย็นแล้วก็หิมะตกนะครับ สังเกตดูพื้นนะถนนก็ค่อนข้างลื่นนะครับ สภาพชาไทยนะ เดี๋ยว ดูถังน้ำมันหน่อยว่ามันเหนียวหรือเปล่า ยังโอเคอยู่ครับ โอเคอยู่นะ ดูสภาพภายในทุกคน ตรงเฟรมรถครับ หนาวมาก ดูดิ ตอนนี้ผมจอดอยู่ตรงทางเบี่ยง เหลือระยะทางอีกประมาณ100 กว่าโลนะครับเดี๋ยวจะไปจอด หาแวะเติมน้ำมันคืนนี้ไว้แล้วก็เติมน้ำยาเพราะว่าตกดึกอุณหภูมิจะลดร่วงไปถึงเกือบ-20เลยนะทุกคนคืนนี้แต่ว่าหลังจากคืนนี้ไปอากาศจะอุ่นขึ้นครับ จะ คำว่าอุ่นขึ้นก็คือไม่ติดลบยังมีบวกบ้างนะแต่ว่าวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้จะเย็นจัดครับ ดู รถเขาก็ วิ่งกันนะ ก็มีรถออกมาเกตน้ำแข็งนะครับเป็นรถเกตเนาะปาดหิมะออกจากตรงนี้ไปทางเบี่ยงเขาเลยไม่ขึ้นมากวาดแต่บนถนนน่ะ เขาจะกวาดหิมะแล้วครับแล้วก็โรยเกลือคำว่าเกลือไม่ใช่เกลือปกตินะครับ เป็นเกลือเคมีนะ เพื่อ ละลายน้ำแข็งนะครับแล้วก็ทำให้รถเกาะถนนนะครับเป็นเกลือเม็ดใหญ่ๆนะ อากาศจะตกหิมะจะตกไปเรื่อยๆครับอากาศแย่อยู่ครับ นี่บรรยากาศ หนาวมาก แล้วก็มันจะมี2เลนใช่ไหมข้างนอกเลนขวาโอเคครับเพราะรถวิ่งบ่อยเนาะ ถนนมันจะเกลี้ยง แต่เลนซ้ายเนี่ย เวลาจะแซงเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวครับเพราะว่า หิมะมันยังเกาะอยู่นะ ส่วนน้ำยาหม้อน้ำก็เป็นแบบกันแข็งนะครับ ถังน้ำมันเราใส่น้ำยาเพิ่มนะฮะ เพื่อที่ไม่ให้แข็งตัวนะครับน้ำยาล้างกระจกก็เป็นแบบกันแข็งนะดูดิหิมะเริ่มมาแล้วไปออกเดินทางต่อดีกว่า โอ้หนาว เย็นเย็นในรถเปิดฮีเตอร์นะครับหรือแอร์อุ่นนะ ไป ออกเดินทางกันต่อ ไปครับ ออกเดินทาง เฮ้ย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 ทุกคนลื่นลื่น ไม่มีน้ำหนักกดนะครับไม่มีสินค้าอยู่ เมื่อกี้หางลื่นเลยหางกับหัวไม่ตรงกัน ทุกคนดูข้างหน้า นี่เบรกไม่อยู่นะนี่ลื่นนะนี่ เวลาล้อมันฟรีอ่ะ โอ้ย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  ตูดปัด ตรงนี้ลื่นมากครับต้องช้าๆนิดนึงระวัง ระวังหน่อยเพราะว่า ไม่มีอะไรมาเกตนะ เดี๋ยวต้องรอขึ้นไปแตะถนนใหญ่ครับ ถึงจะค่อยๆเพิ่มความเร็วได้ ถ้ามีสินค้าอยู่อ่ะมันจะช่วยได้เยอะมาก แต่ว่าเนี้ยสินค้าไม่มีครับตู้เปล่ายิ่งต้องระวังนะ พยายามดูหางว่าหางตามเปล่า ในรถก็อุ่นนะครับเพราะว่าเปิดฮีเตอร์ไว้นะ นี่ไงพอขึ้นถนนแล้วเห็นไหม มันจะ แห้งหน่อยครับเดี๋ยวผมลองเหยียบเบรกหน่อยดิว่าถนนเป็นน้ำแข็งหรือเปล่า
In 3.5 miles, take exit 45
โอเคฮะถนนยังตรงนี้ยังแห้งอยู่เลนขวานะ
US 34 west.
แต่ถ้าเลนซ้ายน่ากลัวครับ ขับหน้าหนาวเป็นไงทุกคน ไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะ เวลาเก่งเยี่ยวเหนียวเลยนะครับบางคนถามว่าลื่นกว่าฝนไหมลื่นกว่าเยอะมากครับ ฝนเนี่ยวิ่งบนถนนลาดเอียงมันยังหางมันยังไม่ลื่นขนาดนั้นนะ แต่เวลาอยู่บนน้ำแข็งครับ บางทีน้ำหนักจากแรงโน้มถ่วงครับ พัดหางเป๋ แล้วก็ตรงคอสะพานครับต้องระวัง เพราะว่า คอสะพานชอบเป็นน้ำแข็งก่อนนะครับ เวลากระแทกสะพานอ่ะ มันจะเป็นน้ำแข็งเพราะว่ามีลมพัด ทำให้ถนนเป็นน้ำแข็งก่อนครับ หวังว่าวิ่งไปทางนู้นอากาศจะดีขึ้นนะตอนนี้ก็ตกมาหลายชั่วโมงแล้ว ผมเหลืออีกตั้ง200กว่าโลครับกว่าจะถึ ตอนนี้ใช้ความเร็วประมาณ100ครับ แต่เวลาขึ้นคอสะพานจะระวังนิดนึงก็จะชะลอลงนิดนึงนะ พยายามจะไม่วิ่งเลนซ้ายนะครับ เพราะว่าสังเกตว่าเห็นไหม ซ้ายมือเนี่ยมันจะขาว เลนขวารถมันวิ่งเยอะครับมันทับละลายหมดแห้ง เนี่ยคอสะพานนี่ มันไม่ได้กลัวเรื่องกระแทกสะพานนะ มันกลัวตรงสะพานเป็นน้ำแข็งครับ
In 1 3/4 miles,
มองไม่ เห็นเลย
take exit 45 on the right to US 34 West.
รถเขามาโรยเกลือ กระจกเริ่มเป็นหมอกแล้ว เดี๋ยวเราจะเลี้ยวออกทางเบี่ยงครับ ตัดลงเส้นเล็กนะเส้นเล็กเนี่ยน่ากลัวอย่างครับเส้นนอกอะนะ รถสัญจรไม่ค่อยเยอะ มันไม่ค่อยมีรถเกตถนนครับ ถนนจะค่อนข้าง น่ากลัวกว่าบนเส้นหลักๆที่เขามีรถทางหลวงมาเกตหิมะนะครับ แต่ว่าถ้าวิ่งไปหน่อยเนี่ย
Take exit 45 on the right
เท่าที่ผมดูเรดาร์จากแอปสภาพอากาศ
to US 34 West.
หิมะจะตกไปอยู่ครับยังเกือบที่ผมไปรับของเลย น่าจะมีเป็น100 โลอ่ะ ที่หิมะจะตกเอง มันตกมาจะเป็นเหมือนฝุ่นทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นเหมือนฝุ่นนะครับเวลารถวิ่งปุ๊บมันจะฟุ้งขึ้นมานะ มองไม่เห็นครับยิ่งกว่าหมอกอีก เนี่ยทางเบี่ยงเห็นไหม
Continue on 45.
ดูรถคันหน้าวิ่งนะผมมองแทบไม่เห็นไฟท้ายเขาเลย โอ้โหควันดำขโมงเลยคันหน้า อันนี้ยังไม่แย่เท่าไหร่นะครับ มันมีต้องเจอมากกว่านี้นะทุกคนนะ ขับรถหน้าหิมะครับ แต่ละอุณหภูมิแต่ละหิมะลื่นไม่เหมือนกันนะ มีแบบเป็นแบบนี้กับระหว่างแบบกึ่งเย็นกึ่งร้อน เป็น เขาเรียกว่าเหลวๆแฉะๆหน่อยก็ลื่น แล้วก็มีแบบน้ำแข็งทับถม นะทุกคนก็จะขับช้าลงนะครับ ใช้ความเร็วประมาณ 70 80 90 ตอนนี้ผมใช้อยู่เกียร์ 11 นะครับ ความเร็วประมาณ 80 โอเค เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกัน โอเค ตอนนี้ก็มาถึงปั๊มแล้วทุกคน ไปเติมน้ำมันกัน กดรหัสโค้ดที่จ่ายทางออนไลน์นะครับ หลังจากนั้นก็ เดี๋ยวเติมน้ำยาสักหน่อย โอ้โห น้ำแข็ง เติมได้เลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวใส่น้ำยาก่อน ไปเติมอีกฝั่งหนึ่ง หนาวควันออกปากเลย ตอนนี้อากาศก็ยังติดลบอยู่นะทุกคน โคตรหนาว โอ้โห กดชั่วโมงแป๊บนึง
You have 1 hours and 47 minutes of remaining drive time.
โอเคทุกคน เติมน้ำมันเสร็จจะแวะซื้ออาหารนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวจะไปรับงานแล้วครับเพิ่งไปอาบน้ำอาบท่าเสร็จนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ